สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของประตูแกะนะครับแล้วก็จะมีความเชื่อมโยงกับเรื่องของการรักษาโรคที่สระน้ำนะครับในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ 5 หลังจากนั้นก็ถึงเทศกาลของพวกยิวและพระเยซูก็เสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็มในกรุงเยรูซาเล็มที่ริมประตูแกะมีสระอยู่สระหนึ่งเป็นภาษาฮิบรูเรียกว่าเบสซาตานะครับหรือภาษาอังกฤษก็จะเป็นเบเธสดานะครับและซึ่งมีศาลาอยู่5หลังนะครับหรือว่าเป็นเสาอยู่5ต้นนะครับ ในบางฉบับนะครับในศาลานั้นก็มีคนป่วยเป็นอันมากจะมีคนตาบอดคนง่อยและคนเป็นอัมพาตนอนอยู่นะครับที่นั่นก็มีชายคนหนึ่งป่วยมา38ปีแล้วเมื่อพระเยซูทรงทอดพระเนตรคนนั้นพระองค์ก็ทรงทราบว่าเขาป่วยอยู่นานแล้วพระองค์จึงตรัสกับเขาว่า เจ้าปรารถนาจะหายโรคหรือคนป่วยนั้นก็ทูลตอบว่าท่านเจ้าข้าเมื่อน้ำกำลังกระเพื่อมไม่มีผู้ใดที่จะเอาตัวข้าพเจ้าลงไปในสระและเมื่อข้าพเจ้าลงไปคนอื่นก็ลงไปก่อนแล้วพระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าจงลุกขึ้นยกแคร่ของเจ้าเดินไปเถิด ในทันใดนั้นคนนั้นก็หายโรคแล้วเขาก็ยกแคร่ของเขาเดินไป นะครับอันนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ยวันนั้นเป็นวันสะบาโตแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของประตูแกะนะครับแล้วก็ในเรื่องของสระน้ำเบธซาธานะสักนิดหน่อยนะครับแต่ก็จะบอกว่าจะเป็นในเรื่องทำไมถึงสำคัญนะแล้วพระเยซูเนี่ยมีสิทธิอำนาจที่จะ ทำให้การรักษาโรคนะครับให้หายได้นะครับก็เดี๋ยวมาลองฟังกันต่อนะครับพูดถึงเรื่องของประตูแกะเนี่ยนะครับก็เป็นประตูที่คนเนี่ยจะนำแกะนะครับแล้วก็ลูกแกะเนี่ยจะไปชำระร่างกายที่สระน้ำสระแกะนะฮะจะอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายของประตูแกะเนี่ยแล้วก็นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นที่จอดรถนะฮะเป็นลานจอดรถนะฮะในกรุงเยรูซาเล็มอันนี้ก็เล่าให้ฟังถึงอดีตนะฮะแล้วก็ ในที่สำคัญเนี่ยก็คือแกะเมื่อเดินผ่านประตูนั้นไปแล้วเนี่ยไม่มีวันกลับมานะก็คือไปชำระตัวล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็ถูกเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปนะครับเพราะนั้นก็อันนี้ก็เป็น1ข้อนะครับแล้วก็สระน้ำ เบธซาตาเนี่ยก็จริงๆอยู่ถัดไปอีกนะครับและสระนั้นเนี่ยจริงๆมีการขุด นักโบราณคดีก็มีการขุดพบเจอนะครับเขาก็เจอเสา นะฮะเป็น5เสานะครับก็คือแล้วก็เป็นบริเวณที่คนเนี่ย พาคนไปชำระตัวรักษาโรคใช่ไหมครับแล้วแต่พระเยซูเนี่ยก็คือว่าพระองค์มีสิทธิอำนาจใช่ไหมครับเมื่อเห็นคนนั้นที่เป็นคือจริงๆแล้วเนี่ยตามวัฒนธรรมเนี่ยนะฮะเขาบอกเมื่อน้ำกระเพื่อมเนี่ยมีน้ำกระเพื่อมเมื่อไหร่ ก็จะคนก็จะลงไปชำระตัวก็จะหายโรคนะฮะแต่เนื่องจากคนนั้นเนี่ยเขาเป็นอัมพาตไม่มีใครยกเข้าไปก่อนเขาจะลงไปได้เนี่ยคนก็ลงไปเต็มสระแล้วใช่ไหมฮะพระเยซูเห็นแล้วก็ทรงมีความเมตตานะฮะและจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า Beth เนี่ยนะก็ภาษาอังกฤษก็ Bethlehem ก็คือเป็นบ้านใช่ไหมครับ ก็คือเบธเอลอะไรก็ตามแต่นะฮะ ก็จะมีความหมายต่างๆใช่ไหมแต่ว่าเบธเซตาเนี่ยก็คือเอสตาเนี่ย รวมกันแล้วเนี่ยเป็นบ้านแห่งความเมตตานะครับหรือบ้านแห่งพระคุณนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้พระเยซูคริสต์เนี่ย รักษาโรคด้วยเพราะพระองค์ทรงเมตตาสงสารนะฮะคนบาปนั่นเองและพระองค์ก็คือไม่ได้ต้องให้คนเป็นอัมพาตคนนั้นไปลงน้ำใช่ไหมครับบอกด้วยสิทธิอำนาจว่าลุกขึ้นนะฮะแล้วก็คนนั้นก็ยกแคร่เดินไปก็คือหายนะฮะเพราะว่าในข้อ10ต่อไปก็เป็นเรื่องของกับการจ้องจับผิดนะวันสัปโตทำไมพระเยซูทำงานอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอันนั้นเป็นท่าทีของฟาริสีนะครับ แต่ในเรื่องของประตูแกะเนี่ยก็จะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย มีความสำคัญอีกอย่างนึงเมื่อพระเยซูเนี่ยแบกกางเขนเดินออกไปเนี่ยพระองค์ก็ไปทางประตูแกะนะครับ นั่นถึงบอกว่าเป็นสัญลักษณ์นะฮะไม่ใช่บอกว่าอยู่ดีก็มีประตูแกะเป็นอะไรกันจริงๆมีความหมายเชื่อมโยงกันทุกอย่างพระเจ้ากำหนดไว้แล้วพระเยซูเป็นลูกแกะของพระเจ้ามาตายไถ่บาป ของมนุษย์นั่นเองใช่ไหมครับแล้วก็ในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่1ครับถ้าเราจำกันได้ตอนที่ยอห์นบัพติศมาเนี่ยนะฮะให้ บัพติศมาในน้ำนะครับที่แม่น้ำจอร์แดนเนี่ยนะในข้อที่29เนี่ย1ยอห์นก็บอกว่าวันรุ่งขึ้นนะครับเห็นพระเยซูกำลังเสด็จมาหาท่านนะฮะยอห์นก็บอกว่า จงดูพระเมสสโปดกของพระเจ้าผู้ทรงรับความผิดบาปของโลกไปเสียนะครับก็ให้ดูที่พระเยซูคริสต์ก็คือนั่นก็คือ เป็นการที่บอกถึงเขาเรียกอะไรการมาของพระเยซูคริสต์นะฮะนั่นคือมุ่งหมายจุดมุ่งหมายของพระเยซูคริสต์นั่นเองที่มาตายเพื่อไถ่บาปแทนมนุษยชาตินะครับ และในทางความหมายของฝ่ายวิญญาณนะครับตอนที่อาจารย์เปาโลได้พูดไว้ใน1โครินธ์บทที่5นะครับข้อ7นะครับก็จริงๆอาจารย์เปาโลเนี่ยกล่าวนำถึงเรื่องของเชื้อของขนมปังเนี่ยนะจะทำให้มันฟูทั้งก้อนใช่ไหมครับก็เกี่ยวโยงกันเหมือนกับที่พระเยซูกล่าวไว้ในเรื่องของฟาริสีนะเดี๋ยวผมจะกลับไปตรงนั้นแต่ว่าอาจารย์เปาโลบอกเนี่ยบอกว่าจงชำระเชื้อเก่าของท่านเสียเพื่อท่านจะได้เป็นแป้งดิบก้อนใหม่เหมือนขนมปังไร้เชื้อนะฮะเพราะพระคริสต์ผู้ทรงเป็นปัสกา ของเราได้ถูกฆ่าบูชาเสียแล้วนะฮะตรงนี้ก็เป็นที่สอดคล้องกับที่ ยอห์นได้บอกว่านะฮะก็พระเยซูนั้นเป็นพระเมสสโปดกหรือเป็นลูกแกะของพระเจ้ามาเพื่อตายไถ่บาปนั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อตรงนี้เนี่ยก็เป็นตัวแทนของการ ไถ่บาปนะจากแกะที่เป็นประเพณีนิยมใช่ไหมครับเป็นเรื่องของการ เป็นกายภาพใช่ไหมครับที่ต้องใช้แกะแล้วก็ ฆ่าเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปแต่พระเยซูคริสต์นั้นมาถวายพระองค์เองครั้งเดียวเป็นพอนะครับแล้วก็ ช่วยไถ่บาปเรานะฮะให้เรามีชีวิตใหม่มีชีวิตนิรันดร์และอยู่กับพระเจ้านะครับอันนี้ก็ไม่ต้องถูกพิพากษาเพราะโลหิตของพระองค์ปกคลุมชีวิตของเราแล้วนะฮะก็ที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับก็เพราะว่าโลหิตของพระเยซูคริสต์ชำระไถ่บาปนะฮะมนุษย์ทั้งปวงทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นการที่ใช้เลือดแกะเนี่ยก็ไม่จำเป็นต่อไปนะฮะเพราะฉะนั้นนั้นต้องทำ ทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าพระเยซูคริสต์นั้นมาตายไถ่บาปครั้งที่เป็นพอแล้วก็เมื่อกี้จะกลับไปตอนที่พระเยซูคริสต์เนี่ยสอนเรื่องของเชื้อของฟาริสีนะครับที่ตอนนั้นเนี่ย ในมัทธิวบทที่16นะครับข้อ5ฝ่ายสาวกของพระองค์เมื่อข้ามฟากมาก็ได้ลืมเอาขนมปังไปด้วยพระเยซูตรัสกับเขาว่าจำได้ใช่ไหมที่พระเยซูเลี้ยงคน 5,000 คน 4,000 คนนะที่มีขนมปัง5ก้อนปลา2ตัวอะไรใช่ไหมครับตอนนี้ก็บอกว่าจงสังเกตและระวังเชื้อ พวกฟาริสีและสะดุสีให้ดีเหล่าสาวกจึงพูดกันว่าเพราะเหตุใดเราจึงไม่ได้เอาขนมปังมาฝ่ายพระเยซูจึงทราบ แล้วก็ตรัสกับเขาว่าโอ้ผู้มีความเชื่อน้อยเหตุไฉนพวกท่านจึงพูดถึงกันและกันถึงเรื่องไม่มีขนมปัง ท่านยังไม่อย่างรู้หรือจำไม่ได้หรือเรื่องขนมปัง5ก้อนกับคน5คนท่านเก็บที่เหลือได้กี่กระบุงใช่ไหมครับหรือขนมปัง7ก้อนกับคน 4,000 คนท่านเก็บที่เหลือได้กี่ตะกร้าเป็นไฉนพวกท่านจึงไม่อยากรู้ว่าเรามิได้พูดกับท่านด้วยเรื่องขนมปังแต่ให้ระวังเชื้อของเรื่องพวกฟาริสีและสะดูสีนะฮะและพวกสาวกก็เข้าใจว่าพระองค์ไม่ก็คือทรงตรัสสั่งนะฮะให้ระวังเชื้อขนมปังนะฮะแต่ให้ระวังคือไม่ได้พูดเปรียบเทียบเรื่องขนมปังและการขยายนะฮะก็เหมือนกับที่อาจารย์เปาโลบอกไว้ว่าเชื้อขนมปังเนี่ย มันทำให้ฟูทั้งก้อนได้นะครับแต่ว่าให้ระวังคำสอนของพวกฟาริสีและพวกสะดูสีนะครับก็เป็นเรื่องของธรรมบัญญัตินั่นเองนะครับการที่พระเยซูก็เคยเตือนไว้แล้วบอกว่า คนที่สอนเนี่ยนะฮะพวกฟาริสีสะดูสีเนี่ยสอนเนี่ย เอาภาระไปลงที่คนอื่น คือพูดง่ายๆจริงๆว่าเป็นการน่าเสียคตก็คือว่าพูดไม่ทำ นะฮะสอนอย่างเดียวแต่ว่าไม่มีชีวิตนะฮะไม่ได้ปฏิบัตินะฮะแล้วก็ยังเอาเป็นภาระคนอื่นเพราะฉะนั้นตรงนี้ถึงบอกว่าจริงๆแล้วในเรื่องของ กฎเกณฑ์นะฮะกฎเกณฑ์ในเรื่องความ การกระทำการปฏิบัติตามธรรมบัญญัติเนี่ยนะฮะเมื่อพระเยซูมาแล้วเนี่ยนะฮะพระองค์ก็ทำให้ ธรรมบัญญัติสมบูรณ์ใช่ไหมครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของที่การที่พระองค์เนี่ยเป็นแกะใช่ไหมครับผ่านไปทางประตูแกะที่ เราคุยกันเรื่องวันนี้ แกะใช่ไหมครับบูชาเอาไปอาบน้ำฆ่าเป็นเครื่องถวาย บูชาไถ่บาปใช่ไหมครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของพิธีกรรม เป็นเรื่องของกฎเกณฑ์เป็นเรื่องของสิ่งที่มนุษย์เนี่ยจะต้องทำ จะต้องลงมือทำจะต้องเป็นไม่เป็นเนี่ย คือทำออกไปดูให้มัน จะเป็นภายนอกเท่านั้นใช่ไหมก็ถึงบอกว่าพระเยซูถึงเตือนให้เรื่องของฟาริสี แต่ที่สำคัญที่สุดนะฮะก็ว่าทำไมพระเยซูมาเนี่ยเป็นพระเมษโปดกเนี่ยพระองค์ตายไถ่บาปพระโลหิตของพระองค์เนี่ยชำระความบาป มันไม่ได้จบแค่นั้นสิครับ เพราะว่าพระองค์นั้นฟื้นขึ้นมามีชีวิตใหม่แล้วอยู่ในเรานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์จึงสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราให้เราเป็นเหมือนพระองค์เพราะฉะนั้นการที่เรากระทำในเรื่องของความดีหรือ ต่างๆที่เป็นกฎเกณฑ์ของพระเจ้าเนี่ยเราทำมาจากใจที่ถูกเปลี่ยนใหม่แล้ว นั่นเองนะครับก็วันนี้ก็เอามาฝากกันสั้นๆนะครับก็เป็นเรื่องของประตูแกะนะครับแล้วก็ สระน้ำนะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ยก็ สระน้ำเนี่ยก็เป็นเรื่องของการชำระคนง่อยนะฮะแล้วก็สระน้ำอาบแกะเนี่ยเป็นสระแกะนะฮะอันนี้ก็เป็นสระสองสระนะฮะแต่ก็อันนี้ก็พออ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ก็ได้รับการหนุนใจแล้วก็เลยเอามาฝากกันนะครับ และครั้งหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ